มองเข้ามา มีแต่คนอิจฉาที่ฉัน
เฮ้ย เขาให้ว่ะ
ใจของเธอไว้แต่ฉันยังคงไม่มั่น
ขอบคุณครับพี่โอ
รู้แค่เพียงว่าเธอสำคัญ
เฮ้ย
เป็นสิ่ง
มาส่งหัวใจในนี้ได้ไง
ไม่มีวันโดน
คนอื่นเขาเห็นหมดเนี่ย
มาแย่งไป ขอให้ฉันได้เก็บไว้ คนเดียว
I love you finger heart I love you
ฉันจะเป่าคาถาเพื่อให้เธอหลงไหลให้ทองที่แปะหน้าฉันทำให้เธอคลั่งไคล้ ขอความรักเธอมาผูกไว้ให้ในหัวใจเธอมีแต่ ฉัน
ฉันจะเป่าคาถา หลงรัก เป็นร้อยที่จะคอยมาทัก
ขอให้ความรักนี้
ไม่มีเสื่อมคลาย ขอให้เธอรักฉันคนเดียวจะได้ไหมเอาร้องผิด
ไม่มีใครอีกแล้ว
ไม่มีใครอีกแล้ว
อยากขอ
โอ้ย
รัก
เดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเก๋เก๋ไอเนี้ยสติกเกอร์เนี้ยไอ ของขวัญไอเนี้ย เจ้าสาวเหรอฮะ แหม มาเลยนะ เอ็ม วี พี แรงไม่หยุด
ฉันคงได้แต่ภาวนา หวังแค่เพียงคาถาที่มีจะคอยมัดใจของเธอไว้ ขอให้ความรักสดใส
มันมันแบบว่า เอ้ยพี่โอ เขินนะเนี่ย
ฉันก็คงต้องปวดใจ
เจ้าสาวหนึ่งตัดชุดแล้ว
ฉันจะเป่าคาถาเพื่อให้เธอหลงไหลให้ทองที่แปะหน้าฉันทำให้เธอคลั่ง
เฮ้ยทำไมวันนี้เขาเปย์จังเลยอ่ะหืม
ไว้ในหัวใจเธอมีแต่ ฉัน ฉันจะเป่าคาถาเพื่อให้เธอหลงรักให้ลืมผู้บ่าวเป็นร้อย
คอยมาทัก ขอ
ให้ความรักนี้ไม่มี
เสื่อมคลาย ให้เธอรักฉันคนเดียวจะได้อ้าว ร้องผิดตลอด โอ้ย กล้องนี้ก็สั่นตลอด
ขอให้รักฉันบาง
ขอบคุณนะครับสำหรับดอกกุหลาบ ขอเพลงแฟนคนหนึ่ง ได้นะครับผม เดี๋ยวประมาณสักห้าทุ่มเดี๋ยวผมก็ลงแล้วนะครับ
เป็นอะไรที่มันมีแค่เธอตอนละเมอตอนละเมอตอนเธอคิดถึงใคร
เดี๋ยว
ที่เธอไม่เข้าใจ อยากบอกว่าเธอมีแฟนคนหนึ่งที่แอบไปหึงเธอทุกวันทุกวัน
แฟนคนหนึ่ง
ไม่รู้อะไรสักแปลงว่ากับเป็นแฟนเธอวันวันโดยที่เธอเองก็ไม่ยอมรู้ตัว แต่ฉันก็กลัวสักการที่บอก
ไดฟุกุไส้อะไรเนี่ย
คนนั้นเธอ
ใครจะสู้ถามจริงไม่มีใครสู้พี่แจยอนนะครับวันนี้ ขิงหมดสวน วันนี้เย็นทำคะน้าคะน้าไก่ ผมทำเป็น feel เหมือน feel ราดหน้าครับ แต่ว่าไม่ได้ใส่แป้งมันแบบไม่ได้ใส่แบบเส้นหรือว่าอะไรแบบขนาดนั้น แต่ว่า feel แบบ feel แบบราดหน้าเลย ขอบคุณพี่ซินเมโลดี้นะครับ น่าจะไม่ผิด
อยากบอกว่าเธอมีแฟนคนหนึ่งที่แอบ
ประธานไล่ขิงทุ่มสุดตัว donate เข้าพี่ตาอู่แป๊บ ให้เอามาเปย์น้อง อืม ขิงมากเลย
แฟนเธอวันวันโดยที่เธอ
มีดันดันหลังพี่มิกด้วยนะ พี่มิกมาแล้ว
ก็กลัวสักการที่บอก
เขาบอกว่าอะไรนะ พี่มิกจัดเลย พี่มิกเก่ง อย่าพูดใต้กับจิ๋ว ขอบคุณพี่ดาวิกนะครับผม แล้วใครจะไปสู้คุณแจยอนเออ มีแต่คนบอกพี่มิกจัดเลยค่ะ <laughs> เอาเลยอย่าไปหยอง พี่อูส่งภาษาได้ใจเอารถ อะไรนะ เลยคุยถ้าไม่รวยเราไม่คุยปะ
เธอทุกวันทุกวัน
ก็เธอเป็นเพื่อนรวยคุย ถ้าเธอไม่รวย ฉันคงไม่คุย ร้องไงแล้วนะ ต้อง ต้องได้แล้วแหละ เรา
เดียวที่อยากรู้
อุ้ยขอบคุณสำหรับแพนด้านะครับผม
ได้กับเขาเธอจะมองฉัน
เฮ้ย ได้พุกุไส้อะไรเนี่ย ขอบคุณมากเลยครับสร้อยทองครับ
ฉันไป
เฮ้ย ใครส่งเจ้าสาวมาอีกแล้วเนี่ย
เขาจะเป็น
โอ้พี่อูเหรอ
เมื่อความจริงไม่ว่า
เออ เออ คนรวยมาแล้ว
รักฉันอยู่ดี ที่ทักไปหาทุกวัน
ขอบคุณที่มาไลฟ์วันนี้นะจิ๋วครับขอบคุณครับทุกคนขอบคุณทุกคนเหมือนกัน
ใจถ้าเกิดว่าเป็นเขาอะไรอะไรมันคงจะง่ายนะมันตอบก็ตอบได้นะว่าเป็นที่ฉันหรือเขาตอนนี้มันคลายยากแล้วว่าฉันไม่อยากจะเดานะไปที่เธออยู่กับเขาก็คิดว่าทำไมไม่ใช่เราอะ
โอ้ย โอ้ย ส่งแหวนมาอีก พี่ตาอูอันดับสามแล้วเหรอโอ้ยโทรศัพท์จะตก
มันก็เศร้านะฉันไม่อยากจะเดาละโซดามัน
มันสั่น พี่ตาอูเป็นไรเนี่ยวันนี้
ที่ฉันเมาโทรไปหาเธอไม่ต้องเดานะถ้าเป็นเธออยู่กับเขาอะ ถ้าเธอไม่ได้รักกับเขา เราจะได้รักกันไหม
<laughs> พี่อู
เป็นคำถามที่ยังคงใจ
จะที่หนึ่งแล้วพี่ตาอูสู้
จะไม่รักหรือมีเขาหรือว่าฉัน
ไม่ใช่
เรื่องเดียวที่อยากรู้
Love you three thousand
ได้รักกับเขาเธอจะมองฉันบ้างไหม ถ้าหากเราไม่จะช้าไป ถ้าหากไม่ใช่เขาจะเป็นฉันได้ไหม หรือความจริงไม่ว่ายังไง เธอก็
คิวที่หนึ่งไม่ขยับเลยค่ะเอาขึ้นมาคุยได้ไหมงับ
เธอ
ไม่รู้มันมัน interact ได้ไหมมันสามารถคุย multi นี่หรอ
ก็เพื่อวันพรุ่งนี้เธอจะเปลี่ยนใจตอนนี้ทำได้เพียงแค่รอและมันก็คงต้องยอมก่อนแต่แล้วจะให้ฉันทำยังไงก็บอกว่าเธอจะเหงาขึ้นมาเวลาที่ไม่มีใคร
ขอสามท่าน่ารักหน่อย
เธอได้ไหม
หนึ่ง สอง สาม สามพันแล้วยอมใจยอมใจจริงครับผม
เธอจะให้ฉันเปลี่ยนไปก็เธอมีเขา
อ้าวอะไรพี่อู
ก็บอกว่ามันยังคิดอยู่อยากให้เธอลองคิดดูก็คือวันพรุ่งนี้เธอจะเปลี่ยน
เฮ้ย
ทำได้เพียงแค่
เฮ้ยมีคนส่ง private jet
แต่แล้วจะให้
แล้วพี่อูส่งอะไรเนี่ยโอ้โห
ขึ้นมาเวลา
เฮ้ย
ใครฉันไป
เฮ้ย พี่อูพี่อูแบบรวยรวยจัดเลย พี่อูจะเอาที่หนึ่งเหรอ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยพี่อูเป็นไรเนี่ยวันนี้ มันเป็นรักที่กระทันหันไปเลยนะขอบคุณครับพี่ชะเอมเมื่อกี้นะขอบคุณมากเลยครับ ที่หนึ่งในใจ สิ่งนี้ไม่น่าจะเกิดขึ้นกับฉัน ที่กระทันหันไป ยังไงเธอก็ใช่ คนเดียวที่ฉันรอแปลกแต่จริง ฉันที่ว่าทุกอย่างไม่ใช่ฝัน ทำได้ยังไงฮะทำได้ยังไง เท่จริงๆเหรอพี่อู๋มันเท่นายมันเท่จริงๆนายมันเท่จริงๆบอกตรงๆตั้งแต่วันที่ได้พบเธอตั้งแต่ยังไม่รู้ว่าเธอชื่ออะไร ใจข้างในก็ยอมแพ้ เคยบอกเธอคิดกับฉันว่ายังไง
ครั้งแรกที่มันรักใคร
พี่ไม่อ่านผมเลยผมอ่านแล้วนะครับน้องเต้าหู้เนี่ยอ่านแล้วเนี่ย
ที่ไม่สนว่า
ขอบคุณบ้านเดอะเวนะผม ทำไมเขาสู้กันจังเลยอ่ะวันเนี้ย
ต่อไป เพราะ
ทำไมเขาสู้กันจังเลยอ่ะ
ก็ห้ามใจ
ไว้ไม่ได้
ครั้งแรกที่มันรักใครไป
เอารถที่หนึ่งก่อนอย่าเพิ่งลง
ไม่สนว่าตอนสุดท้าย
ที่หนึ่งตลอดไปตอนนี้คือผมเอ้ยจุดอันดับที่สิบแล้วเหรอ
เธอไม่รู้ไม่เป็น
เฮ้ยมันไปไกลอยู่นะ
ขอแค่ให้ใจ
แสดงความจริงข้างใน ที่ฉันมีตัวเธอ ไปเอาไปเอาไป ยาวไปยาวไป แต่จริง พี่อู๋มาไลฟ์ด้วยกันไหมผมเชิญแล้วเนี่ยอยากมาไลฟ์ด้วยกันไหม วันนี้ยอมยกที่หนึ่งให้พี่ตาอู๋ก็ได้ เฮ้ยขอบคุณครับพี่ตอครับขอบคุณเซนเทรนมานะผม พี่เชเอม
รักเป็นสักทีบอกตรงๆตั้งแต่วัน
ที่ได้พบเธอ ว่างกันเลยเนาะคนน้องไลฟ์ TikTok คนพี่มาเม้นจีบน้องอีกที
ใจข้างในก็ยอม
เอาแป๊บ
แม้เธอไม่เคยบอกว่าเธอคิดกับฉันว่ายังไง ครั้งแรกที่มันรักใครไปโดยไม่ต้องคิดเป็นครั้งแรกที่ไม่สนว่ามัน
วีผมอยู่แหละเออ
ซื้อแบบไปซื้อข้าวสั่งมากินเท่าไหร่
จริงเหรออยากกินข้าวทำเองเหรอพี่ทำไม่กินเอาไหม
อืม อ่าเดี๋ยวนั่งรถไป ไม่ไลฟ์แล้วนะครับวันนี้ขอบคุณครับ
โอ้ย ทำอะไรผมอาบน้ำแล้วดูสิ
เดี๋ยวพี่อาบน้ำพี่รีบไปเลย หรือจะให้พี่ไปอาบน้ำที่นู่น หลอกหลอกไม่ไปดีกว่าเพราะพรุ่งนี้พี่เรียนเช้าพรุ่งนี้พี่เรียนเก้าโมง
แรง เอา พรุ่งนี้มีเรียนเก้าโมงเดี๋ยวผมไปเข้าฟิตเนสเผื่อพี่
พี่ก็ไปฟิตเนสแต่พี่ไปตอนเที่ยง
เจอกัน
เจอกันเจอกันเดี๋ยวตามไป
ได้
มีคนบอกว่าอย่ามาจีบลูกชายไม่ได้จีบเลย
ไปอาบไปอาบน้ำไปจะได้ขึ้นไลฟ์แบบหล่อๆเนี่ยเดี๋ยวพี่มีคนเปย์พี่หมื่นหนึ่งเนี่ย
จริงหรือเปล่า
เออมีคนเปย์พี่หมื่นหนึ่ง